ป๊าดครับพี่น้องมึงดู สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ ผมคนลำชีครับ สายมือวันศุกร์นี้ครับ ผมคนลำชีจะพาพี่พาน้องมาเข้าครัว เพื่อที่จะร่วมกันมีส่วนร่วมในการทำอาหารมื้อนี้คนลำชีเสนอลาบปลากา หรือว่าลาบปลาเพีย หรือลาบปลานางก่ำไปเบิ่งนำกันเลยนะครับ ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ ผมคนลำชีครับ หลังจากที่คนลำชีทำการสับเนื้อปลานะครับนี่คือวัตถุดิบมื้อนี้จะเป็นเรื่องของเนื้อปลากา เนื้อปลานางก่ำหรือว่าเนื้อปลาเพียนะครับ คนลำชีทำการสับแล้วก็ลวกน้ำร้อนสุกสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรุงนะครับพี่น้องนะครับ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีในส่วนของนี่ครับมะกอกสุกนะครับที่ใส่ช่องฟิตไว้นะครับแม่บ้านภรรยาเพิ่นไปละลายน้ำให้นะครับแช่น้ำให้แล้วก็กลับมาปกติพร้อมที่จะบีบนะครับ แล้วก็มีข่าข่าแก่นะครับ ที่คนลำชีสับไว้นะครับหอมรวมมีในส่วนของใบมะกรูดนะครับ แล้วก็หอมสด ใบชีหอมนะครับ แล้วก็มะนาว เครื่องปรุงจะมีในส่วนของนี่นะครับข้าวคั่วพริกป่นตามด้วยในส่วนของผงนัวลุงชูอยู่ในปุกนะครับ ตามด้วยในส่วนของน้ำปลาปลาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห้างสัตว์เลยนะครับก่อนอื่นบีบมะกอกสุกลงไปนะครับ พี่น้องครับมะกอกนี่แนะนำว่ากันเฮาช่วงหลายๆนะครับเฮาใส่ตู้ช่องฟิตไว้นะครับเด้อใส่ช่องฟิตเวลาเฮาจะใส่เฮาก็มาละลายน้ำเย็นนะครับแช่น้ำเย็นให้เขาละลายนะครับคนละขี้จะใส่ไปจักสามหน่วยซะก่อนนะครับ เพื่อส้มหลาย อันนี้จะตามด้วยในส่วนของมะนาวนะครับ มะนาวมะนาวช่วงนี้บ่ค่อยมีผลบ่ค่อยมีลูกนะครับ พี่น้องหน้าบ้านคนขี้กำลังออกหน่วยนี่นะครับ บีบมะนาวลงไปซะก่อน หลังจากนั้นนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ เครื่องเทศเครื่องปรุงเขาก็ใส่ไปเลยนะครับข้าวคั่วประมาณสองช้อนเต็มๆนะครับ ตามด้วยในส่วนของพริกป่นพริกป่นนะครับพริกป่นละลายลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของผงนัวผงชูรสนะครับ ประมาณครึ่งช้อนนะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับคนลำชีก็จะใส่ในส่วนของเกลือสินเธาว์บ้านเฮาลงไปนำนะครับ เกลือนี่ช่วยในส่วนของดูแลเรื่องข้อฟอกนำนะครับพี่น้องนะครับใส่ไปเลยนะครับ ประมาณนี้จะพึ่งหลายนะครับน้ำปลาลงไปเลยครับให้มันไปทั่วถึงกันในหม้อเลย หลังจากนั้นคนลำชีก็จะทำการคนนะครับ คนให้เข้ากัน นะครับพี่น้อง คนให้เข้ากัน อันนี้เป็นปกติปลาปลาเพี้ยหรือว่าปลากา หรือว่าปลานางกำนี่นะครับส่วนมากผมจะชอบลาบ ลาบดิบนะครับอยู่ตามฝั่งชีตามฝั่งหนองมันจะแซ่บนะครับลาบใส่มดแดงใส่มะกอกใส่มะนาวแซ่บเบิดครับพี่น้องปองปายนะครับเป็นคนลำชีใส่แล้วนะครับ แต่ว่าเผ็ดหลายย่านนะ ผู้เฒ่ากินนำบ่ได้ เผ็ดผู้บ่ผู้เฒ่าก็ได้ใส่พริกแต่ว่าช้อนใหญ่หนึ่ง <laughs> ยายเฒ่ายายทวดอยู่ทางบุญล่ะ ปุ่มบ้านป้าบุญล่ะโอ้เป็นไงพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่เฮ็ดบ่ยากเด้ครับพี่น้องป้องปายสำหรับเมนูกับข้าวมื้อนี้นะครับ นะครับ โอเคหลังจากนั้นคนลำชีก็จะซีบเบิ่งซะก่อน นะครับเอาใส่ข่าก่อนเถอะโอ้ยลืมโอ้ยข่าข่า ลงไปเลยครับ หอมใบมะกรูด นะครับหอมรวม ลงไปเลย นี่ประมาณนี้ เหลือนี่ไว้ถ้าโรยต้มครับพี่น้องเหลือไว้ถ้าโรยต้ม เพราะว่าต้มหัวปลาครับ ถ้าบ่พอก็ใส่ล่ะพี่น้องเนาะหอมดูว่าจะหน่อยนิดนึงเดี๋ยวหั่นเอาไหม นี่ใส่ลงไปเลยครับ บ่ยากจักแก่พี่น้องเฮ็ดกับข้าว นี่คือเมนูบ้านๆเมนูอาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาครับหน้าที่ผมคนลำชีนะครับมาอยู่เป็นพี่เป็นน้องห่วงเวลาสาย มื้อวันศุกร์นี่ครับ โอ้เกือบหลุดมือ <laughs> นี่ครับพี่น้องลาบปลากานะครับลาบปลากาใส่มะกอกสุกนะครับแล้วก็ มะนาวสองงีบสองเปียง <laughs> เดี๋ยวคนลำชีชิมก่อนนะครับเด้อว่ารสชาติจะเป็นจั่งใดเข้ากันแล้วมั้ง นะครับแซ่บแล้วล่ะ หรือว่าบ่พอข้าวคั่วจังได๋เราค่อยมามาเอาใหม่นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคนลำชีขอชิมก่อนนะครับเด้อ มาพี่น้องชิมนำกัน มาครับพี่น้องครับ คนลำชีชิมก่อนนะครับเด้อ อื้อหือเยี่ยมครับพี่น้องแต่ว่าขาดเปรี้ยวหน่อยนึงเอาอีกจะข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องเมื่อกี้คนลำชีชิมแล้วความเปรี้ยวบ่ทันได้นะครับ ลงมะนาวไปอีกก่อนเพราะว่ามีมะนาวลูกเดียว เห็นมะนาวอยู่ในตู้เย็นลูกเดียวสงสัยจะเป็นมะนาวยายนางตำส้ม <laughs> อืม ใส่มะกอกไปอีก บ่เปรี้ยวปานใดครับพี่น้อง ใส่มะกอกสุกไป มะกอกสุก หาหน่วยเราได้ประกอบสุกอะ <laughs> หาหน่วยคนหลัวเลย ก็ละ ก็ละพี่น้องเป็นเลย เดี๋ยวผงหน่วยหน่วยก่อน อืมเอาสอบไปว่าไปใส่เมื่อกี้นี่เมื่อกี้ <laughs> ลงหน้าลงหลัง เอา ผงนัวลงไปอีกหน่อยก่อน ลุงชูลุงชู ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก มานี่ อืม ว่ามันได้ที่แล้วครับพี่น้อง เอาซีมมึงเด้อบัดนี้เด้อ ลาบปลากาลาบปลาเพียครับหรือว่าปลานางก่ำในน้ำชี หน้าที่ผมคนลำชี จัดสรรดำเนิน การให้พี่น้องปองปายได้เบิ่งนำกันนะครับเดี๋ยวชิม บั้งสุดท้ายแล้วพี่น้องบัดนี้ ชิมบั้งสุดท้ายแล้วมา พี่น้องมา ชิมนำกันเลย รสชาติจะเป็นจั่งใด อื้อหือ แซ่บแล้วครับพี่น้องสุดยอด ฮะเอ้ยพี่น้องเอ้ย ลาบปลากา ลาบปลากาปลาเพียโอ้ สุดยอดแล้ว นี่แหละครับพี่น้องหน้าตาของลาบลาบปลาเพียลาบปลากานะครับนี่ครับพี่น้อง หน้าตาของลาบปลาเพียลาบปลากานะครับใส่มะกอกสุกครับหาหน่วยเลยถึงมะนาวพร้อม ได้กินบ่ครับ มาอยู่มากินได้ก่อนนำกันนะครับเด้อ หิวข้าวจนสั่นนี่ข้าวเช้าได้ครับพี่น้องนี่ นี่ ผมกับภรรยากับแม่บ้านมาได้กินข้าวเช้านะครับตั้งแต่เกษียณมานี่กินข้าวสายแจ๊กหน่อยพุ่นล่ะลางเทื่อก็คาบเดียวแปะเที่ยงแล้วแลงเลย <laughs> นี่เรียบร้อยนะครับพี่น้องปองปายลาบปลาใส่มะกอกครับ สุดยอดครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องปองปายครับสำหรับคลิปนี้ผมพลขี้ฝากไว้เพียงสวัสดีก่อนก่อนจากกันจะเทศมาเตือนพี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขกลับมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ โอ้พี่น้องดู ลาบปลากาปลาเพียใส่มะกอกสุกแล้วก็ใส่มะนาว ข้าวคั่วหัวหอมอุ้ยแซ่บๆพี่น้องเอ้ย